สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ V หนึ่ง นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้านะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสี่ นะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวของธนาคาร บี บี เอ วี นะ ของเป็นธนาคารอันดับสองของประเทศสเปนน่ะ ก็ร่วมกับ Visa นะ อ่า Visa นะ เตรียมเปิดตัว Stablecoin ในตัวสองในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะ ก็ตัวนี้ก็เป็นหลายๆธนาคารก็ก็ผันตัวนะ เพราะว่าพวกคริปโตมันก็จะเกี่ยวกับการเงินนะ เกี่ยวกับธนาคาร แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ก็มีคนเหมือนเหมือนเมื่อเร็วๆนี้ก็จะมี เอ่อ เขาเรียกอะไร ธนาคารที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ลงทุนนะ นะ ที่เปิดตัว Stablecoin ก็ปิดไปแล้วนะ ไม่ใช่ปิดธนาคารหมายถึงปิด Stablecoin นะ แต่หลายคนก็ลองเปิดอีกสักครั้งนึง อันนี้ก็อีกเป็นอีกหนึ่งธนาคารที่ลองเปิด Stablecoin ของตัวเองนะ ธนาคาร บี บี เอ วี นะก็ตั้งเป้าหมายขยายบริการครอบคลุมประชาชน ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวว่าธนาคาร บี บี เอ วี เนี่ยก็เปิดตัวซื้อคริปโตเคอเรนซีนะ ธนาคารก็นะมีชื่อเต็มๆก็อ่านไม่ออกนะ <laughs> เรียกตัวย่อแล้วกัน บี บี เอ วี ซึ่งเป็นธนาคารใหญ่อันดับสองของสเปนกำลังเตรียมเข้าสู่ตลาดนะสร้าง Stablecoin ของตัวเองก็คือเป็นสถานะของ ยู เอส นั่นเองนั่นเองเหมือน ยู เอส ดี ที เหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะก็ร่วมการชำระเงินระดับโลกกับ Visa นะหัวหน้าฝ่ายสินทรัพย์ดิจิทัลหรือบล็อกเชน บี บี วี เอ นะเปิดเผยว่ากำลังจะเข้าโปรเจกต์เนี่ย Sandbox เนี่ยร่วมกับ Sandbox ด้วย แล้วใหม่ก็ Visa นะมีหลายตัวที่เขามีแผนนะ Sandbox ก็จะเป็นบล็อกเชนเกี่ยวกับเกมแล้วก็โลกเสมือนนะ Visa ก็เปิดตัวแพลตฟอร์มนะสินเชื่อนะสินทรัพย์นะ <laughs> สินเชื่อนะโปรเจกต์นะ วี ที เอ พี นั่นเองนะก็ออกแบบมาเพื่อสำหรับรองรับธนาคาร เพราะว่าอนาคตเขาวีซ่าเนี่ยเขาเป็นชำระเงินระดับโลกนะถ้าเกิดเขาเปิดตัวตัวนี้สำเร็จนะก็อาจจะนำไปใช้นำร่องเกี่ยวกับธนาคารอื่นได้นะ ตามที่วีซ่าได้ระบุว่าโปรเจกต์ วี ที เอ พี เนี่ยก็พร้อมให้บริการธนาคารธนาคารกลางและบริษัททางด้านการเงินเนี่ยเขาก็เตรียมพร้อมสำหรับตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะเป็นเหมือนเป็นต้นแบบนั่นเองนะถ้าตัวนี้สำเร็จนะ บี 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 วี เอ เนี่ยก็เข้าร่วมกับเป็น Stablecoin นะก็เป็นสถานะเป็น ยู เอส นี่แหละอ่ะ ยู เอส ดี นั่นเองนะก็สร้างสำหรับลูกค้าธนาคารโดยเฉพาะอ่ะก็ข่าวก็จะประมาณนี้นะขอบคุณที่ติดตามและรับชมใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์นะเวทเทคคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance เวทเทคคริปโตอันดับสี่นะ โอ เค เอ็กซ์ Bitget นะเป็นสวรรค์ของ Airdrop X Game Telegram นะ ใครสนใจที่เล่น Game Telegram ก็มาสมัครได้เนี่ยมี Blum นะมี หลายๆตัวนะ โอเคขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนในรายการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย